สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 20 มกราคม 2565 นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรยินดีนะครับวันนี้ที่เวทีมวยรังสิตนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือยาสีฟันสมุนไพรไทยไพนะครับเป็นยาสีฟันที่สกัดจากสารธรรมชาติ 9 ชนิดนะครับไม่ขมไม่ฝาดและก็ให้ความรู้สึกที่แตกต่างลมหายใจหอมสดชื่นขจัดคราบฟันเหลืองจากฟันได้อย่างดีนะครับต้องยกให้ยาสีฟันสมุนไพรไทยไพนะครับมีวางจำหน่ายแล้วนะครับทั่วประเทศวันนี้ครับและอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือ 5G Bet 11 นะครับเว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ 5G Bet 11 นะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับ 5G Bet 11 ไม่ทำให้คนผิดหวังแน่นอนและก็บอกว่า ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟแนะนำไปนะครับอาจจะมีสิทธิพิเศษครับให้ท่านเมื่อท่านแอดไลน์เข้าไปนะครับครับไม่เสียเวลาครับไปดูมวยคู่ที่ 1 ในรายการศึกเพชรยินดีประจำวันนี้กันเลยนะครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านพลายเงินศิษย์สอนพิชัย ครับวันนี้เจอทางด้านเจริญสุขบุญลานนามวยไทยนะครับหรือ KMU นะครับชกกันที่พิกัด 112 ปอนด์เมื่อเช้านี้พลายเงินศิษย์สอนพิชัยนะครับชั่งน้ำหนักได้ 112 เท่าพิกัดพอดีส่วนเจริญสุขบุญลานนามวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ 111.1 ขาดไป 0.9 ครับนี่คือน้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านพลายเงินศิษย์สอนพิชัยหรืออบต.ทุ่งกระดาษกันบ้างกันนะครับก็ฟอร์มหลังก็ แพ้คะแนนชายล่าป.1 เดียวเมื่อที่ 7 ตุลาคม 2564 ที่จังหวัดบุรีรัมย์แพ้คะแนนเพชรแสนเก่งกอดิศรนะครับกอดิศักดิ์เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 ที่จังหวัดบุรีรัมย์ แล้วก็แพ้คะแนนแก่ยอดชาญชัยรถสายจ่าเจตสายพิ้วนะครับเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2564 ที่เวทีมวยรังสิตครับสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับพลายเงินศิษย์สอนวิชัยครับหรืออบต.ทุ่งกระดาษนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเจริญสุขบุญลานนามวยไทยกันบ้างนะครับก็ ชนะคะแนนเพชรบุญศักดิ์ดาบรันสารคามเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2564 ที่เวทีมวยรังสิตครับมีฟอร์มหลังฟอร์มเดียวนะครับก็ถือว่าสดนะครับแจ้งเกิดได้สวยงามครับวันนี้นะครับมวยคู่ที่ 1 ในรายการผมออกไปที่ทางด้านเจริญสุขบุญลานนามวยไทยนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเปิดเกมเตะต่อยได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับนอกได้ในมีบูดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับซ้อมที่ บุญลานนามวยไทยที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเชื้อสายจากกะเหรี่ยงนะครับความทรหดอดทนน้ำอดน้ำทนดีกว่ายืนระยะมั่นคงกว่านะครับคู่ที่1ในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเจริญสุขบุญลานนามวยไทยนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับและไปตอนคู่ที่2ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้าน ศิลธรรมครับวันนี้ศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยหรือจิตอาสาบางแก้วเจอทางด้านกัปตันทีมเจ๋งเด่นชัยภูมิหรือสิทธิ์ไทยแลนด์หรือวอสันใต้นะครับวันนี้ ชกกันที่พิกัด107 ปอนด์ครับเมื่อเช้านี้ ทางด้านศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยชั่งน้ำหนักได้ 108.2 ลดไป 1.2 ส่วนกัปตันทีมเจ๋งเด่นชัยภูมิชั่งน้ำหนักได้ 107.7 ลดไป 0.7 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยนะครับก็ชนะคะแนนนาวีชอชัดชัยวันที่ 7 ตุลาคม 2564 ที่จังหวัดบุรีรัมย์และก็ชนะคะแนน เพชรกาฬสินธุ์ตอหมอศรีวันที่ 5 พฤศจิกายน 2564 ที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ชนะน็อกหานทะเลสามารถพยัคฆ์อรุณในยกที่ 4 วันที่ 17 ธันวาคม 2564 ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านกัปตันทีมเจ๋งเด่นชัยภูมินะครับก็ชนะคะแนนเจริญเงินบุญลานมวยไทยวันที่ 7 ตุลาคม 2564 ที่จังหวัดลำปางแล้วก็ชนะคะแนนเจ้าพญาไฟ สิงห์เนวินกาฬสินธุ์เมื่อที่ 8 ตุลาคม 2564 ที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ไปแพ้น็อกให้กับเพชรเอเชีย ชลบุรี อาร์ตมีเดียนะครับเมื่อที่ 9 ธันวาคม 2564 นะครับนี่คือฟอร์มหลังของทั้งคู่นะครับ ครับสำหรับมวยคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้าน มวยฝีมือดีครับแล้วก็สดแล้วก็ห้าวออกไปที่ ศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยหรือจิตอาสาบางแก้วหรือจ่ายุทธกองสืบนะครับก็นักชกจากมวยจากเมืองพัทลุงนะครับซ้อมที่ จิตอาสาบางแก้วครับมวยฟอร์มสดครับยังไม่แพ้ใครเลยครับวันนี้สูงยาวเข่าดีถีบซ้ายตีนหน้าดีแข้งซ้ายดีปั้มในดีไล่แขนเก่งวันนี้ผมมองว่าปิดประตูแพ้นะครับน่าเล่นนะครับศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยนะครับคู่ที่2ในรายการจัดไป5ดาวครับคู่ที่2นะครับเดี๋ยวไปต่อคู่ที่3ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรเดินชนดาบรันสารคามหรือสิทธิ์ช่างละนะครับนักชกจากกาฬสินธุ์วันนี้เจอเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชนักชกจาก จังหวัดบึงกาฬนะครับซ้อมที่โรงเรียนกีฬาโคราชครับวันนี้ชกกันที่พิกัด112 ปอนด์เมื่อเช้าเพชรเดินชนดาบรันสารคามชั่งน้ำหนักได้ 112.6 ลดไป 0.6 ส่วนเพชรบึงกาฬชั่งน้ำหนักได้ 112.3 ลดไป 0.3 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับสำหรับฟอร์มหลังของทางด้านเพชรเดินชนดาบรันสารคามนะครับ ก็ไปแพ้คะแนนให้กับแก่นแก้วสอบุญมีฤทธิ์เมื่อวันที่ 30 กันยายน 2564 ที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็แพ้คะแนนสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้วันที่ 4 พฤศจิกายน 2564 ที่จังหวัดบุรีรัมย์ไฟล่าสุดก็ไปแพ้น็อกให้กับเนื้อศิลาวออุรชา เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2564 ที่เวทีมวยรังสิตครับเรียกว่าฟอร์มรูดเลยครับยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับเพชรเดินชนดาบรันสารคามนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชกันบ้างนะครับนักชกจากบึงกาฬครับซ้อมที่โรงเรียนกีฬาโคราชครับก็ชนะคะแนนเพชรรัตนะเพชรยินดีคาเดมี่วันที่ 22 ตุลาคม 2564 ที่จังหวัดบุรีรัมย์ และก็ชนะคะแนนเพชรพันล้านไฟเตอร์มวยไทยเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2564 ที่จังหวัดบุรีรัมย์ แบบชูสวนแล้วก็แพ้คะแนนยอดอมรินทร์รถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับเมื่อที่ 30 ธันวาคม 2564 ที่เวทีมวยรังสิตครับสำหรับมวยคู่ที่ 3 ในรายการวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องดักเตะดักต่อยอาวุธหลากหลายเหลี่ยมดีเชิงดีรวดเร็วเข้าไวออกไวจับในดีไล่แขนเก่งวันนี้น่าจะเอาวินกลับบ้านนะครับคู่ที่ 3 ในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับเดี๋ยวไปต่อคู่ที่ 4 ในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านชลวันหยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมหรือสอธนาเพชรเก่านะครับนักชกจากบุรีรัมย์วันนี้เจอชัดชัยดาบรันสารคามหรือฟ้าประธานครับ ดาบรันสารคามนักชกจากเมืองขอนแก่นนะครับฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสารคามครับเป็นมวยสูงยาวเข่าดีครับวันนี้อาศัยรูปร่างที่ได้เปรียบนะครับจะเดินบทเดินบี้ได้หรือไม่ต้องติดตามครับเมื่อเช้านี้ทางด้านชลวันหยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ 121.9 ขาดไป 0.1 นะครับ ถือว่ามาดีพอสมควรนะครับส่วนชัดชัยดาบรันสารคามชั่งน้ำหนักได้ 122.2 ลดไป 0.2 ครับวันนี้ มวยอีสานเจอกันนะครับอีสานใต้เจอกันบุรีรัมย์กับสารคาม ครับก็ขอนแก่นนะครับทางด้าน ชัดชัยนี่เป็นคนขอนแก่นครับวันนี้ 122 ปอนด์คือตัวแปรเดี๋ยวไปดูฟอร์มหลังของทางด้านชลวันหยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมกันบ้างนะครับก็แพ้คะแนนสิงโตโดมทองโชคทวีออยเมื่อ 17 มีนาคม 2564 นะครับที่เวทีมวยรังสิตชนะคะแนนฟ้าประธาน JFT สนุกเกอร์ 9 ล้านเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2564 ที่บุรีรัมย์และก็ไปชนะน็อกอิทธิฤทธิ์แก้วสำริดเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2564 ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของชาละวันหยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมนะครับเดี๋ยวไปดูฟอร์มหลังของทางด้านชัดชัยดาบรันสารคามนะครับก็ชนะคะแนนพร้อมรบนอนพหิรันเมื่อที่ 1 ตุลาคม 2564 ที่บุรีรัมย์และก็ ชนะคะแนนพร้อมรบนอนหิรันเมื่อที่ 29 ตุลาคม 2564 ที่บุรีรัมย์ไฟต์ล่าสุดนะครับไปแพ้คะแนนให้กับทางด้านยกมรกตวสังประภัยเมื่อที่ 16 ธันวาคม 2564 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกนะวะวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านชัดชัยดาบรันสารคามหรือเจ้าฟ้าประธานดาบรันสารคามเก่านะครับอาศัยรูปร่างสูงยาวใหญ่ครับวันนี้เดินบทเดินเบียดเดินบี้เดินให้ถึงตัวเดินให้ไวนะครับอาศัยความแข็งแกร่งแข็งแรงเดินให้ถึงตัววันนี้น่าจะฝ่าฟันมวยเข่ามวยฝีมืออย่างเจ้าชลวันไปได้แน่นอนนะครับคู่ที่ 4 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านชัดชัยดาบรันสารคามนะครับเดี๋ยวไปตอนคู่ที่ 5 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านชาติพยัคฆ์ชอชนะชัยกับเสือสยามแก้วสำลิดนะครับชกกันที่พิกัด110 ปอนด์นะเดี๋ยวครับวันนี้น่าจะเอาอยู่ครับคู่ที่ 5 ในรายการผมออกไปที่ทางด้านเสือสยามแก้วสำลิดนะครับแล้วไปดูคู่ที่ 6 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเจริญเกียรติบุญลานามวยไทยหรือเจริญลาภบุญลานามวยไทยนะครับเจอทางด้านเด็ดเดียวมรชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึงชกกันที่พิกัด112 ปอนด์เมื่อเช้านี้เจริญเกียรติบุรณามวยไทยชั่งน้ำหนักได้112 เท่าพิกัดพอดีส่วนเด็ดเดี่ยวมรชัดหมู่บ้านจอมบึงชั่งน้ำหนักได้ 111.8 ขาดไปจุด2ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้สำหรับมวยคู่นี้นะครับถือว่าเป็นมวยถูกคู่นะครับฟอร์มหลังของเจริญเกียรติก็ ชนะคะแนน เด็ดเดี่ยวมรชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึงเมื่อที่ 9 ธันวาคม 264 ที่เวทีมวยรังสิตครับครบยกวันนั้นเด็ดเดี่ยวต่อถึง 8-1 ครับคะแนน2-1 เสียงนะครับสำหรับ ฟอร์มหลังของเด็ดเดี่ยวครับก็แพ้คะแนนเจริญเกียรติบุรณามวยไทยวันที่ 9 ธันวาคม 2564 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับวันนี้เจอกันใหม่ผมมองว่าเด็ดเดี่ยวมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงน่าจะล้างแค้นได้สำเร็จครับวันนี้จัดไปอย่าให้เสียครับคู่ที่ 6 ในรายการออกไปที่ทางด้านเด็ดเดี่ยวมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับมาถึงคู่ที่ 7 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านศิลาเงินชอชนะชัยนะครับวันนี้เจอทางด้านเสือภูเขาจักรยานมวยไทยยิมชกกันที่พิกัด124 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ศิลาเงินชอชนะชัยชั่งน้ำหนักได้ 123.8 ขาดไปจุด2ส่วนเสือภูเขาจักรยานมวยไทยชั่งน้ำหนักได้ 123.6 ขาดไปจุด4นี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับฟอร์มหลังของศิลาเงินชอชนะชัยก็แพ้คะแนนกับชนะศึกต่อสุรัตน์เมื่อที่ 5 พฤศจิกายน 264 ที่จังหวัดบุรีรัมย์สำหรับเสือภูเขาจักรยานมวยไทยนะครับฟอร์มหลังไม่มีนะครับก็ถือว่าเหลือเวทีไปนานนะครับมวยคู่ที่ 7 ในวันนี้ผมบอกไปที่ทางด้านศิลาเงินชอชนะชัยนะครับเดี๋ยวเราไปดูคู่ที่ 8 ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสอนนารายณ์นายกป๊อตกบินบุรีหรือพอหลักบุญหรืออภิชาติมวยไทยนะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรเสริงสารโรงเรียนกีฬาโคราชหรือสิทธิ์จ่าเกียงหรือสอบุญเลี้ยงชกกันที่พิกัด134 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้สอนนารายณ์นายกป๊อตกบินบุรีชั่งน้ำหนักได้ 135.5 ลดไป 1.5 ส่วนเพชรเสิงสางโรงเรียนกีฬาโคราชชั่งน้ำหนักได้ 134 เท่าพิกัดพอดีนะครับสำหรับฟอร์มหลังของทางด้านสอนนารายณ์นายกป๊อตกบินบุรีนะครับก็แพ้คะแนนให้กับแลมโบ้สิทธิ์ต็อกอากาศเมื่อที่ 24 มีนาคม 2564 ที่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะน็อกเป็น เพชร พอสมุทรสิงห์วันนี้ 26 พฤศจิกายน 2564 ที่เวทีมวยรังสิตในยกที่ 4 นะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านสอนนารายณ์นายกป๊อตกบินบุรีนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรเสิงสางโรงเรียนกีฬาโคราชกันบ้างนะครับก็แพ้น็อกให้กับนำไทยเพชรหนองกี่เมื่อที่ 12 พฤศจิกายน 2563 ที่เซ็นทรัลโคราชครับในยกที่ 3 นะครับไฟล่าสุดก็ไปชนะ TKO 4 แสงเทียนน้อยชอไทยเศษเมื่อที่ 23 ธันวาคม 2564 ที่จังหวัดอยุธยานี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรเสิงสางโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับครับสำหรับคู่ที่ 8 นะครับซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านสอนนารายณ์นายกป๊อตกบินบุรีนะครับหรือพอหลักบุญหรืออภิชาติมวยไทยนะครับเป็นมวยจากหนองบัวลำพูนะครับเป็นน้องชายเจ้าปืนใหญ่พอหลักบุญครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องสูงยาวใหญ่ครับดักเตะดักแทง แล้วก็มีเข่ายัดไส้ไล่แขนเก่งครับฝีมือครบเครื่องอาวุธหลากหลายนะครับความแข็งแกร่งแข็งแรงก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับเพราะว่าเริ่มที่จะเก่าเกมครับมองเห็นอาวุธมวยได้ดีกว่าสูงยาวเข่าดีครับวันนี้คู่ที่ 8 ในรายการผมออกไปที่ทางด้านสอนนารายณ์นายกป๊อตกบินบุรีครับให้ไป 5 ดาวครับจัดไปให้เสียนะครับขอท่านโชคดีมีชัยแล้ว